เอาละฮะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover Mobile นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมระดับฟอร์มยักษ์ที่ทำมาจากอนิเมะที่ดังที่สุดนะตอนนี้แล้วนะโอ้โหดังทุกเกมอ่ะช่วงเนี้ยมาแบบทีๆติดๆกันไม่ให้ได้พักเลยนะไม่รู้จะโหลดเล่นอันไหนก่อนดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเซิร์ฟเกาหลีกับเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะมาเร็วๆนี้แล้วแหละรอติดตามชมกันได้นะครับ เริ่มแรกก็จะทำการสอนเล่นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ดูงานภาพนะโอ้โหดูการเคลื่อนไหวดูกราฟิกดู cutscene ต่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นสุดๆ รู้สึกจะใช้ระบบ Unreal Engine ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดหรือว่าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยให้ดูระบบคร่าวๆก่อนเลยช่วงแรกเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็เป็นการสอนเล่นเบื้องต้นทั่วไปนั่นแหละ ซึ่งเราสามารถกดข้ามได้นะครับ ผมก็ขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มแบบบ้าคลั่งนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเริ่มแรกนะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยทำการสุ่มฟรี 10 ครั้ง 20 ทีนะครับ รวมเป็น 200 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่านะ ผมขออนุญาตข้ามไปเลยละกันนะฮะ มาครับหลังจากเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะทำการเปิดระบบกาชาให้เราได้สุ่มนะครับ ทุกคนเห็นไหมสามารถเลือกผลลัพธ์ของกาชาได้ 20 ครั้งนะครับสูงสุดนะครับนี่ก็คือตู้นี้เนี่ยแหละเดี๋ยวลองทำการสุ่มดูสักนิดนึงนะครับ 3 2 1 เปี้ยง ผมไม่แน่ใจว่ารอบแรกเนี่ยเขาล็อก rate หรือเปล่านะดูครับโอ้โหมวลชนมาดูกันเต็มเลย นี่มันศาสตราจารย์เฮ้ยโอ้โหกระพริบตาข้างเดียวเมื่อกี้นี่คือยังไงเนี่ยแลบลิ้นปิ้นตานะ ถ้าจะได้ตัวดีนะครับ รอบนี้มาครับ โอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลย มาเฮ้ย สีลุ้งอย่างนี้ อย่าบอกนะ โอ้โห มาแล้วครับ SSR 1 ตัวแรกนะครับ เป็นสาย Attack แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ในสุ่มกาชาเริ่มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตู้ธรรมดาหรือว่าตู้ limited นะครับ ถ้าเกิดเลือกได้นะ แนะนำให้เลือกเป็นพวก วิลเลียมนะครับ ตัวที่ใส่หน้ากากนะ ตัวนั้นเนี่ยจะมีพวก buff มีโล่เพิ่ม damage เพิ่ม speed นะครับ ทั้งทีมอะไรพวกเนี่ยจะใช้ในการลงดันลงด่านดีมากๆนะครับ แล้วก็ใช้วนรอบเนี่ยมีพวก skill CC ที่เป็นพวกสถานะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับ เอาง่ายๆก็คือไอ้วิลเลียมเนี่ยมันสามารถเล่นได้ทุกอย่างในเกมนะ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้าง full option ในช่วงแรกเลยนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวนะก็จะเป็นแอตตานะครับกับยามี่ที่เป็นตัวบึกๆนั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยวมาลองสุ่มดูกันต่อนะครับ ไปต่อครับเผื่อออก 2 ตัว <laughs> มา ไม่สนใจครับ โอ้โหมาแล้วโอ้ยระดับ R <laughs> ตกใจหมดโอเคสีเขียวไม่มีอะไรนะครับ R เหมือนเดิม ดูทรงแล้วน่าจะได้แค่1ตัวท้วนนะครับ เรียบร้อยครับ10 ทีแรกนะครับ ก็ได้ SSR มา1ตัว โอเคเนี่ยมันยังสามารถสุ่มได้อีก19ทีนะครับหรือว่า190ทีนั่นเองซึ่งผมจะทำการสุ่มไปแล้ว10ทีเอางี้ดีกว่าผมจะสุ่มทั้งสิ้น150ทีนะครับผมจะไปหยุดที่ครั้งที่150ได้ตัวไหนเล่นตัวนั้นนะครับนอกจากว่าจะไม่ได้ SSR แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะการันตีให้ทุกรอบนั่นแหละมาเดี๋ยวลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าผมเกลือนะครับพิมพ์เลข0ถ้าคิดว่าผมได้เทพพิมพ์เลข1นะครับมาดูกันว่าจะเกลือหรือเทพนะทุกคน <laughs> ไปต่อครับทุกคนทีที่20ครับมาจังหวะเนี่ยมันต้องออกแล้วล่ะนี่ไงสีลุ้งอีกแล้วนะครับปึ๊บกับพริบตาข้างเดียวโอเคแสดงว่าเขาน่าจะล็อกให้ได้ SSR ทุกรอบนั่นแหละอารมณ์เหมือนพวกเกม one punch man พวกอะไรพวกนี้นะครับ มา เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่แจกหนักแจกเต็มตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกทีที่20มาตัวอะไรลูกพ่อโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยแต่ผมชอบนะตัวเนี้ยสีเขียวด้วยตัวนี้ก็เป็นสาย Attack นะครับเน้นมีสถานะเลือดไหลด้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับไปต่อครับ ระดับ R ไม่สนใจเฮ้ยโอ้ยตกใจนึกว่า SR 2ตัว มาครับลูกพ่อโอเค R บอกให้ว่าเกมเนี่ยไม่มีเจ๊งนะครับเพราะเขาแจกหนัก <laughs> แจกเยอะจริงเกือบ200ทีเจ้า ไปต่อครับเราบอกไปแล้วไงว่าเราจะไปหยุดที่ทีที่150นะเพราะฉะนั้นเราไปแบบต่อเนื่องเลยละกันนะทุกคนปึ๊บโอเคปิ๊งตาเดียวโอเคมา เพราะฉะนั้นเราพอได้ SSR ปึ๊บ เราแค่ลุ้นแค่ SSR นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเลยละกันนะทุกคน มาโอ้โหขึ้นคำพูดอย่างนี้ตัวอะไรครับ ไปต่อผมขอกด skip เลยละกันปึ๊บ รอบนี้ได้ SSR มา1ตัวท้วนนะครับ ไปต่อครับทีที่40ตัวอะไรครับ มาแล้วโอ้โหนาพี่แกก็ลุ้นจัด มาครับหุยโอ้โหแสงพระอาทิตย์อย่างนี้ รอบนี้โอ้โหวิลเลียมพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> โอ้โหออกทีที่40นะครับแต่ว่าเพราะอะไรทุกคนผมสัญญาทุกคนไว้แล้วนะครับว่าจะไปที่ทีที่150สัญญาราชาเกลือต้องเป็นสัญญานะครับผมรักษาคำพูดผมเสมอเพราะฉะนั้นผมยอมทิ้งตัววิลเลียมนี้ไปเลยนะครับโอ้โห ต้องจากกันแล้วเหรอนี่ <laughs> โอ้จริงๆมันเป็นตัวโหดมากๆเลยนะอยากได้สุดๆเลยนะครับแต่ทำไงได้นะครับพูดไว้แล้วก็ต้องทำนะครับไป กดข้ามเลยแล้วกันโอ้โหทำไมมันเป็นความโชคดีที่รู้สึกไม่โชคดีเลยอ่ะตาเนี้ย ไปต่อครับยาวๆฮะ ปึ๊บกด skip เลยแล้วกันไม่น่าจะมีอะไรดีกว่าลาดเมื่อกี้แล้วแหละเปียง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 มาครับ ปึ๊บตัวอะไรจ๊ะมา ปึ๊บโอ้โหกดข้ามเลยครับ จริงๆมันก็โหดหลายตัวนะครับต้องเอาไปลองเล่นดูนะทุกคน โอ้โหอีก10ทีสุดท้ายครับ กดข้ามเลยครับปึ๊บมา ตัวอะไรครับตัวต่อไปทีที่60โอ้โหตัวซับมาไปเลยไม่สนใจ รู้สึกว่า SSR จะออกแค่ตัวเดียวหรือเปล่านะใครที่มี SSR ออก2ตัวขึ้นไปเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับจะได้ให้เพื่อนๆรู้เป็นข้อมูลได้ด้วยนะครับเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะเพราะว่าผมสุ่มมาแล้ว70ทีเนี่ย รู้สึกว่ายังไม่มี SSR ออกเกิน2ตัวเลยนะฮะ มาโอเคไปต่อครับ ปึ๊บปึ๊บSSR ออกตัวเดียวเหมือนกัน SSR นับออก1ตัว ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงจุดจบของเราแล้วไป ทุกคนตอนนี้ผมสุ่มไปแล้ว120ครั้งนะครับได้วิลเลียมอีกแล้วดูดิวิลเลียมออก3ตัวแล้วนะครับทุกรอบเนี่ยจะได้ SSR ขั้นต่ำเนี่ยคือ1ตัวตลอดนะครับอยู่ที่ว่าจะได้ตัวอะไรซึ่งมากกว่า2ตัวไหมอันนี้ผมยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่มีออกสักครั้งเลยนะครับตอนนี้วิลเลียม3ตัวแล้วเท่ากับ SSR ตอนนี้ได้ทั้งหมด12ตัวนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกได้แค่ roll เดียวนะเราพอใจที่ roll ไหนเราสามารถเลือกที่ roll นั้นได้เลยนะฮะ มาครับรอบต่อไปอะไรเอ่ยปึ๊บ มาไม่รอช้าครับ โอ้โหเสียงอย่างนี้ไม่ใช่วิลเลียมแน่นอนว่าแล้ว <laughs> โอเคยังดีแต่ทีที่150ขอวิลเลียมแล้วกันนะทุกคน ไปต่อครับ2ทีสุดท้ายลุ้นจัดๆเลยพอใกล้ถึงนะ โอ้ยตัวน้ำแข็งนะครับโอเค มาทีสุดท้ายละถึงตาของเราแล้วได้ตัวไหนเอาตัวนั้นเลยนะครับ3 2 1กดเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาลุ้นจัดครับรอบนี้ลุ้นจัดครับ พ่อหมอโอเค พ่อหมอส่งยิ้มสวยๆให้หน่อย โอ้โหตาอย่างนี้ ไม่น่าใช่ละดูทรง <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเลยครับตามสัญญาครับตัวไหนตัวนั้น เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมเล่นโลนี้เลยละกันนะครับก็ตามที่สัญญากับทุกคนไว้นะได้วิลเลียม3ตัวไม่เอาสักงั้นดีนะ พอเราทำการเลือกโลเสร็จนะครับ ที่สุ่มอันนั้นนะก็จะหายไปนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นตู้สุ่มที่เหลือนะพวกตู้ limited พวกตู้ตัวละครต่างๆนะครับสามารถเข้ามาดูได้อะ เดี๋ยวขอดู rate drop สักนิดนึงนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ SSR เนี่ยจะอยู่ที่ มันจะมีเป็นตัวละครด้วยนะครับที่เป็น rate up นะครับ 1.50 2.50 แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 4.0 นะครับสำหรับตัว SSR ก็ถือว่า rate ออกค่อนข้างเยอะ SR เนี่ยจะอยู่ที่ 24% เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนี่ครับให้ดูตัวละครก่อนเลยนะมีแต่ตัวเท่ๆนะครับ นี่ผลประกอบการที่ได้วันนี้มานะครับ ตัวดีๆไม่เอานะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ